สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ อ่าสำหรับ คลิปนี้อ่าผมก็ที่นำหลักหน่วยล่างลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมากับผ่านเข้ามาสองสูตรนะครับเนาะ วันนี้ก็มีสูตรใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งสูตร ก่อนไปรับชมหลักหน่วยล่างก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่ง หลักหน่วยล่างสูตรหลักหน่วยล่างนะครับละ สำหรับ สูตรหลักหน่วยล่างนี่ผมก็ทายไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับละแต่ว่าผมพลาดอ่าไปลบ กดตัวลบมันเลยลบเบิดครับเนาะก็เลยบ่ได้ลงคลิป เร็วก็เลยช้าในจักหน่อยเลยมาถ่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งครับเนาะ นี่ก็คืองวดที่ผ่านมาหลักหน่วยล่างที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วมีอยู่สองสูตรนี่ครับลงสามสูตรผ่าน สองสูตรครับเนาะก็มาที่เลขเก้านี่ครับผมเอาตัวชนที่สามสูตรนำแล้วก็สองสูตรนำครับเนาะสำหรับทางนั้นหลักหน่วยแต่ว่าหลักสิบผมบ่ได้เอา นะครับผมเอาแค่ชนสามสูตรมันก็มาตัวที่ชนสองสูตรครับเนาะงวดที่ผ่านมานะครับก็เลยบ่มีเลขเจ็ดครับเนาะวันนี้เรามาตามสองสูตรนี้แล้วก็มีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งมาเพิ่มเติมครับเนาะ อ่ะ นี่ครับ สำหรับ อ่าสูตรหลักหน่วยสูตรนี้ก็เป็นถือว่าเดินดีนะครับเนาะ เริ่มเดินตั้งงวดที่ออกสี่หกนะครับก็มีหลุดบ้างหนึ่งงวดครับเนาะมีหลุดบ้างนะครับ ก็สถิติอยู่ที่สิบสองงวดหลุดหนึ่งครั้งสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ อ่ะสิบสองงวดหลุดหนึ่งครั้ง เขาก็เดินนะครับ เขาก็เดินไปตั้งแต่ อ่า นำลงช่องสามงวดนี่ครับงวดที่ผ่านมาออกเจ็ดเก้าเลขออกเจ็ดเก้านะครับอ่านี่คือห้อยผม ผมถ่ายคลิปไปครั้งหนึ่งแล้ว อ่านะครับนี่ผมกลับมาถ่ายมาอีกครั้งหนึ่งครับละนะครับเอาให้เบิ่งเลยครับสำหรับสูตรนี้ อ่า นี่คือคำนวณเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสูตรนี้ครับละนี่ครับ แล้วอ่านำลงช่อง สามงวดที่ผ่านมากับผ่านทั้งสามงวดครับละนี่ครับสำหรับสูตรนี้ผ่านทั้งสามงวดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมา ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเลขที่ออกเจ็ดเก้านะครับแล้วก็มาที่ หลักหน่วยเป็นงวดที่สามนะครับนำลงช่องเป็นงวดที่สาม รวมทั้งสถิติแล้วก็นำลงช่องสิบห้างวดครับ นำลงช่องสามงวดเดินสามงวด แล้วก็ งวดนี้อ่าเบิ่งวิธีคำนวณก่อนนะครับเนาะอ่าแต่ว่าผมคำนวณเอาไว้แล้วล่ะเพราะว่าผมทายครั้งหนึ่งแล้วอ่านะครับพลาด ไปกดตัวลบคลิปแล้วเนาะอ่านะครับ เลยมาถ่ายใหม่นะครับ วิธีคำนวณสำหรับสูตรแรกสูตรหลักหน่วยล่างนะครับเนาะที่เดินมาแล้วสามงวด สูตรนี้เข้าที่ใส่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบ อ่า บวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งครับอ่าครับก็ได้เขียนเขียนแล้วก็คำนวณเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะอ่าสี่ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะหลักหมื่นอ่าหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ ครับเลขสี่แล้วก็สิบหน่วย สิบหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเก้ากับแปดครับเก้ากับแปดครับ บวกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับ สี่บวกเก้าเป็น อ่าสิบสามได้สามสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งครับ ก็ที่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนับเรียงไปเลยเพราะว่าสูตรนี้บ่มีค่า x นะครับเนาะนะครับ สูตรนี้ไม่มีค่า x ใดๆนะครับสำหรับสูตรนี้ อ่านะครับ วันนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าจะเดินต่อหรือไม่ครับ อ่าถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบหก ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบหกครับละ อ่าเริ่มใส่เครื่องหมายเป็นงวดที่สี่นะครับนำลงช่องเป็นงวดที่สี่อ่าถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบหกนะครับละ อันนี้เราที่มาเบิ่งสูตร สูตรที่สองอ่าสูตรที่สองนะครับละ สูตรที่สองที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับคือสูตรนี้นะครับละ เป็นสูตร เป็นสูตรที่สองนะครับ ที่ผ่านเข้ามา สูตรนี้ก็ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหกหกครับ มีค่า x ตัวตัวแรกนะครับถ้าได้อ่าตัวแรกก็คือบวกสามบวกสามตัวที่สอง บวกสองนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับละ สูตรนี้สถิติก็เป็นสูตรที่ เดินดีเนี่ยเดินดียังไม่หลุดเลยนะครับเดินดีเลย ยังไม่หลุด สถิติที่นำลงช่องสิบสองงวด นะครับเดินในระยะ สี่ตัวนะครับละแต่ว่าเข้ามาสังเกตวงสูตรนี้นะครับละ สังเกตวงสูตรนี้ เขาที่เดินอยู่ อ่าสามตัวนี้ครับเดินในระยะสามตัวนี้ ย่างบ่ขาดเลยครับไม่ขาดเลย มีแวกมา แถวแรกอยู่ข้างเดียวเท่านั้นครับแถว แถวแรกที่เดินอยู่ข้างเดียวเท่านั้นครับหลังจากนั้นมาก็บ่เดินอีกเลยครับแต่ก็เดินที่ตำแหน่ง สามตัวครับสามตัวท้ายนี่ครับ อ่ามาเกือบทุกงวดเลยนะครับ มีงวดเดียวที่แวกมาทางหน้านะครับมีมาแถวหน้า เพราะฉะนั้นแล้วสูตรนี้เขาที่อ่าสังเกตเบิ่งว่าเลขเขาเดินอยู่สามตัวนี้นะครับละ สามตัวนี้เขาสังเกตเบิ่งนะครับละเพราะฉะนั้นก็จับตา งวด วันนี้ก็ได้ตัวเก่าครับได้หกเก้าหนึ่งสองนะครับละคำนวณแล้วได้หกเก้าหนึ่งสองครับเขาเบิ่งวิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ เขาสิใส่เลขหมุนครั้งที่สองและครั้งที่สามนี่ทั้งสามหลักเลยมาเลยครับ อ่าผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่ครับสำหรับ ครับ ครั้งที่อ่า สองและครั้งที่สาม ทั้งสามหลักครับนี่ครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็คือเจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ด ครั้งที่สามก็คือหนึ่งห้าสี่ครับหนึ่งห้าสี่ครับเนาะ อ่าบวกกันได้กับได้หกเก้าหนึ่งสองนะครับ เจ็ด บวกสอง ก็จะเป็นเก้าเก้า บวกเจ็ดเป็นสิบหกได้หกหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกห้าเป็น สิบสองได้สองสองบวกสี่เป็นหกได้หกเก้าหนึ่งสองนะครับสำหรับวันนี้ได้หกเก้าหนึ่งสองนำลงช่องเป็นงวดที่สามถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบห้านะครับนะครับ สำหรับสูตร อ่า สูตรของเรานะครับสูตรของเราที่อ่า นำลงหัวนี้อ่าคำนวณแล้วได้ตัวนี้นะครับ อ่าแต่ว่าก็เฮาสังเกตเบิ่งเขาที่เดินอยู่แต่เฉพาะสามตัวนี้นะครับเนาะนะครับ อ่า ขอให้เดินต่ออ่า ภาวนา ขอให้เดินต่อนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่เป็นสูตรอ่าระยะสั้นสามตัวนะครับ ระยะสั้นสามตัวนะครับเนาะนะครับ เริ่มเดินตั้งแต่ งวดที่ออกสี่สามนะครับ เดินสามตัวนะครับผมก็ ผมก็เบิ่งใส่ไอ้หลายๆสูตรแล้วคาดว่าสูตรนี้ น่าจะกำลังจะเดินดีกำลังจะเดินต่อดีๆนะครับนะครับ เพราะว่าเบื้องเบื้องการเดินของเขาเราเขาที่เดินซิกซิกแซกนี่ครับเดินแซกไปแซกมาในอยู่ในระยะสามตัวนี้นะครับไม่น่าจะเกินสามตัวนี้นะครับน่าจะเดินดีอยู่นะครับ เขาเริ่มเดินตั้งงวดที่ออก สี่สาม เดินมาแล้วห้างวดแต่ สถิติอยู่ที่หางวดนะครับครับ อ่ะสถิติอยู่ที่หางวด การเดินของตัวเลขนะครับเนาะ ข้ามาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เข้าสิใส่อ่าหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลัก สิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกเก้าคงที่นะครับเนาะสำหรับ อ่าสูตรนี้ อ่าผมก็ได้อ่าเขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ บวกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้หนึ่งสองสามแต่ว่าผมก็สิมาบวกให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับเนาะเพราะว่า อ่าที่ผมเขียนเอาไว้ก่อนนี่คือทายผัดครับเนาะทายทายได้คลิปแล้วแต่ว่าอ่ามือไปกดถึกตัวลบครับเนาะพลาดไปก็เลยได้กลับขึ้นมาทายใหม่ครับเนาะ เอฟ ซี ครับ สำหรับอ่าเลขที่ออกไปก็คือเจ็ดเก้านี่ครับอ่าใส่หลักสิบและหลักหน่วยล่างครับเนาะนี่ครับ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามาว่างนี้แล้วก็ ร้อยและสิบครั้งที่ สามอ่ะร้อยและสิบครั้งที่สามเอาละ ร้อยและสิบครั้งที่สามก็คือหนึ่งกับห้า นี่ครับหนึ่งกับห้าแล้วก็บวกเก้าคงที่ อ่าบอกให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเพื่อความชัวร์ความมั่นใจของ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่าเจ็ด บวกเก้าเป็นสิบหกได้หกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสองได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งได้หนึ่งสองสามครับได้หนึ่งสองสามงวดนี้นำลงช่องเป็นครั้งแรกครับเนาะ นำลงช่องเป็นงวดแรกครั้งแรกด้วยนะครับอ่าสำหรับ สูตรนี้นะครับเนาะ นำลงช่องเป็นครั้งแรกจะเดินต่อหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือไม่เป็นสูตรแรกแต่เป็นสูตรสามตัวนะครับเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก สี่ สามครับเนาะนี่ครับ ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับขอให้เดินต่อเขากำลังเดินดีอยู่ที่ห้างวดนะครับ อ่ะแล้วก็ไปชนชุดใหญ่ด้วยนะไปชนอ่า สองสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับนี่ครับ ผมก็ได้จับใต้กระดาษแผ่นนี้แล้วนะครับทั้ง สามสูตรอ่าทั้งสามสูตรก็อยู่ในกระดาษแผ่นนี้แล้วนะครับ นี่ครับ อ่าชนให้ เอฟ ซี เบิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับแต่ว่า อ่ามาชนเบิ้งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคลิปนั้นถูกลบไปแล้วนะครับครับถูกลบไปแล้ว อ่าผมกำลังจะอ่า ลงช่องพอดีอ่ามือบังเอิญไปโดน ปุ่มกดลบนะครับอ่าคลิปหายจากโทรศัพท์หมดเลยนะครับ คลิปที่ถ่ายตัดต่อไว้แล้วเนาะหายหมดเลยนะครับ อ่าก็ต้องมา อ่า ทำใหม่อ่า อ่าสำหรับสามสูตรสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ถ้าเราสิเบิ่งแต่เฉพาะสูตรเก่าก็ ชนกันที่หนึ่งกับสองเท่านั้นครับหนึ่งและสองหนึ่งและสองสองสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับ แล้ว สูตรใหม่เป็นสูตรสามตัวก็มาชนกันที่หนึ่งกับสองครับเนาะ แล้วที่นี่ผมก็เลย อ่าเอาเลขสามเป็นตัวรองนะครับเอาเลขสามเป็นตัวรองเพราะว่าเขาชนสองสูตรครับเนาะที่เหลือก็ชนอ่าที่เหลือเขาก็ไม่ชนเขามีสูตรเดียวนะครับหกกับเก้ามีสูตรเดียวสี่กับห้ามีสูตรเดียวนะ ก็จะได้ หนึ่งสองสามนะครับแต่ว่าตัว ที่ชนสามสูตรก็คือหนึ่งกับสองที่ผมทาสีเอาไว้ให้นะครับ เอฟ ซี อ่าชอบกับพิจารณาเบิ้งถ้าบ่ชอบกับผ่านเบิ้งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางนำละผมก็คำนวณไปตามสูตรก็บ่ฮู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นำละก็ ย้อนหลังถูกทุกงวดเดินหน้า จะเดินต่อหรือไม่ครับแต่ที่แน่ๆก็คือสองสูตรนี้ผ่านมา อ่าสองงวดแล้วนะครับละสองสูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับละ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยด้วยครับเด้อจะได้มี กำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขกันเป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร อดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใช้นะครับละ อ่าชอบสูตรใดก็จังอ่า นำพิจารณาเบิ่งนะครับละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ